ฉันคือ The Doctor นี่ไม่ใช่หัวของเวหรอกน้องชายฉัน หามันให้เจอ และฆ่ามันซะ
พ่อกับแม่ไปจัดการงานที่อเมริกาคอยหลายวันนะก็จะกลับ เอ้ย ทำไมถึงพูดเรื่องนี้อะพี่ ก็ อย่างที่นายควรจะเข้าใจ นี่เป็นจังหวะที่ดีที่ฉันจะชวนแฟนมาที่ห้อง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วไม่อ่านหนังสือแล้วเหรอ <sighs> เดี๋ยวฉันอ่านจนไม่เหลืออะไรให้อ่านแล้ว ขอพักสักวันเถอะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับได้ไหมล่ะ โอเค ได้ ถ้าจะให้ไปรับก็โทรมาบอกแล้วกัน โอเค เยี่ยม เป็นจังหวะที่ดีจริงๆ นายคิดว่าฉันจะสอบติดหมอด้วยคะแนนเท่าไหร่ล่ะ
มั่นใจสมเป็นแกจริงๆฉันว่าอย่างแกน่ะน่าจะได้เต็มอยู่แล้วก็แกเก่งจะตายนี่
อยู่แล้วล่ะ แล้วโปรเจกต์หุ่นยนต์ของแกนี่ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วล่ะ
มันก็ไปได้สวยนั่นแหละก็เหมือนกับสร้างรถนั่นแหละนะก็แค่เปลี่ยนจากล้อเป็นขาน่ะตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นทดสอบการใช้งานแค่นั้นแหละ
สวย หวังว่ามันจะไม่ยึดครองโลกแล้วกัน
มันไม่เกิดขึ้นหรอกเออทอมแล้วโจเซฟล่ะยังตามรังควานแกอยู่ไหม
ก็ไม่เห็นหน้ามันนานแล้ว ตั้งแต่มันเข้าโรงเรียนนายร้อยไป ฉันเองก็ไม่อยากจะเจอหน้ามันอยู่แล้วด้วย
หวังว่าจะเลิกจ้องแฟนแกแล้วกันจะได้จบเรื่องกันสักที
เหมือนกัน ฉันเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นคนอย่างนั้น ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมแม่ฉันถึงไปแต่งงานกับคนที่มีลูกนิสัยอย่างนั้นได้
เออสักวันหนึ่งแกคงเข้าใจเองแหละเรื่องของผู้ใหญ่แล้วนะ
ก็อาจจะจริงของแก ว่าไงนะ เธอท้องเหรอ แต่ตอนนั้นเราใช้ถุงยางแล้วนี่ ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ ฉันว่าเราคงต้องรีบบอกพ่อแม่ของพวกเราโดยด่วนเลย และรีบหาทางแก้ไข แต่ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะไม่ทิ้งเธอหรอก เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เธอคือแฟนฉันเธอบอกเลิกฉันแล้ว
ไหนเป็นงั้นล่ะ
ก็เธอบอกว่าเธอไม่อยากเป็นตัวขวางอนาคตฉัน ฉันพยายามที่จะคุยกับเธอแล้วแต่ว่าเธอปิดทุกการติดต่อของฉันหมดเลย
ดังนั้นตอนนี้ฉันคิดว่านายควรจะรีบเรียนหมอให้จบแล้วไปขอคืนดีกับเธอซะ
เพื่อนเอ้ย หมอน่ะ หมอผ่าตัดเชียวนะเว้ย มันใช้เวลาเรียนกว่าจะจบก็8 ปี มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ระดับแกฉันเชื่อว่าทำได้เร็วกว่านั้นอีก
ขอบใจนะเพื่อนที่นายเชื่อใจฉัน
ไม่เป็นไรหรอก อีกไม่นานฉันก็ต้องไปเรียนต่อที่อเมริกา ฮาร์วาร์ดแล้วน่ะ
ที่ฮาร์วาร์ด โชคดีเพื่อน ขอให้นายผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี โปรดติดตามตอนต่อไป